ครับสวัสดีครับสาวก DC Universe Online นะครับ ตอนนี้ครับเราจะนำเสนอนะครับในเรื่องเกี่ยวกับสไตล์นะครับ หรือว่าการปรับเปลี่ยนชุดนะครับของตัวละครนะครับ ซึ่งผู้เล่นจะเห็นว่าในเกมนี้ครับมีชุด ให้เปลี่ยนกันเยอะแยะมากมายมากครับ เวลาเราเล่นมาเรา drop ของมาเนี่ยครับ ทุกชิ้นส่วนไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงผ้าคลุม ถุงมือครับหมวกหรือว่าปีกอย่างที่ใส่อยู่ข้างหลังเนี่ย มันก็จะมีให้เปลี่ยนกันเยอะแยะเลยครับ โดยการเปลี่ยนชุดเนี่ยครับ เราสามารถที่จะกด ESC ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ไปตรงส่วนหัวข้อที่เขียนว่าสไตล์นะครับ ด้านล่างที่เป็นรูปหน้ากากเนี่ยครับ สไตล์ตรงนี้ครับ เราก็จะสามารถเข้าไปยัง หน้าต่างที่จะเข้ามาจัดการเรื่องเกี่ยวกับสไตล์ พวก อุปกรณ์เครื่องแต่งกายต่างๆนะครับ หลากหลายส่วนนะครับ โดยที่ในนี้นะครับ เนี่ยเท่าที่เห็นนะครับ มีทรงผมหมวกส่วนใบหน้าเครื่องประดับ ไหล่สัญลักษณ์ครับ มีมือเอว เท้าลำตัวส่วนบนลำตัวส่วนล่างครับ ส่วนหลัง ผิวมีอาวุธหลักด้วย เนี่ยครับบอกแล้วครับว่าใน DC Universe นะครับมีไอเทมเครื่องแต่งกายให้ปรับเปลี่ยนกันหลายส่วนนะครับ แต่ว่าเวลาเราปรับนะครับ บางคนแต่งมาตอนแรกจะสวยเลยครับ แต่งมาซะแปลกแหวกแนว แต่ว่า พอเข้ามาในเกมแล้วพอใส่ชุดอื่นปั๊บมันก็จะเปลี่ยนไปตามชิ้นส่วนนั้นๆทันทีครับ เนี่ยครับก็เป็นวิธีส่วนหนึ่งครับที่เราจะ เข้ามาเปลี่ยนนะครับ พวกไอเทมต่างๆนะครับเนี่ยครับที่เราเคยสวมใส่มาแล้วนะครับ หรือว่าที่เราเคยกดใช้นะครับ มันก็จะมาเก็บข้อมูลอยู่ในหน้าต่างสไตล์นี้แหละครับ เราสามารถที่จะไปกด เลือกสวมใส่นะครับ พวกไอเทมที่เราเคยใส่มาแล้วนั่นเองครับ เพื่อที่จะปรับเปลี่ยนได้ครับ นี่อย่างอันนี้เป็นปีกส่วนหลังนะครับ อันนี้คือที่ผมเคยเก็บได้มานะครับ นี่เราก็สามารถที่จะเลือกเปลี่ยนได้เลย เลือกเปลี่ยนนี่ก็คือเราสามารถที่จะใช้ปีกไหนก็ได้นะครับ ไอเทมอุปกรณ์ไหนก็ได้ที่เราเคย สวมใส่มาแล้ว หรือว่าเคยกดใช้มาแล้วนั่นเองครับ นี่ขอเป็นปีกกันเดิมแล้วกันรู้สึกจะ เท่สุดแล้วนะครับ แน่นอนครับพวกไอเทมปีกหรือว่าไอเทมทุกชิ้นส่วนที่กล่าวมาแล้วครับ มันสามารถที่จะ ปรับสีใหม่ได้ด้วยครับ นี่แต่งสีได้ด้วยครับ เดี๋ยวเราจะลอง ปรับสีให้ดู นี่อย่างปีกเมื่อกี้ครับ นี่เลือกถาดสี ก็สังเกตว่ามันมีช่องที่1ช่องที่2ช่องที่3ครับ แล้วก็มีถาดสีข้างล่างนะครับ เราก็ลอง ปรับเปลี่ยนดูนะครับว่าใครชอบสีไหนสไตล์ไหนครับ กลายเป็นว่าไอเทมชิ้นนั้นๆของเราครับที่เราสวมใส่เนี่ย จะไม่ซ้ำกับผู้เล่นคนอื่นๆเลยนะถ้าเราออกแบบมีความคิดสร้างสรรค์จินตนาการนะครับ จะไม่มีทางซ้ำกันเลยครับ นี่ เอาละ กดตรงนี้นะครับด้านบนเนี่ยด้านบนลูกกุญแจเมื่อกี้ เพื่อที่จะเข้าไปปรับสี เอาละเดี๋ยวเราลองไปปรับส่วนอื่นๆให้ดูกันบ้างครับ นี่มีเยอะครับมีเยอะเพราะว่าที่เก็บมาจนถึงตอนนี้นี่รู้สึกว่าจะมีหลายชิ้นแล้วครับ นี่สังเกตนะครับ ด้านรูปตัวละครนะครับจะเปลี่ยนไปตาม ไอเทมที่เราเลือกนะครับ นี่ ก็คือเวลาเรากดใช้ไอเทมนั้นไปแล้ว แล้วเราขายชุดทิ้งครับ มันก็จะมีอยู่ในนี้ครับให้มาปรับกลับไปใส่ชุดนั้นได้เหมือนเดิมครับเรียกว่าเป็นสไตล์นั่นเองครับ ที่สำคัญก็เหมือนเดิมครับปรับ สีสันอะไรต่างๆได้ครับ อิสระนะครับ นี่ เผื่อบางคนนะครับที่ไปเก็บ ชิ้นใหม่มาแต่ไม่ถูกใจครับอยากจะเปลี่ยนไปเป็นหมวกแบบเก่าที่เคยใช้อยู่ก็สามารถที่จะเลือกเข้ามาปรับเปลี่ยนในนี้ได้ครับในสไตล์นั่นเองครับ นี่เมื่อกี้อันนี้เป็น ส่วนเท้า เป็นกางเกงครับกางเกง นี่เราเน้นสีดำนะดูดันเท่ ดูเปกซะก่อน จะเห็นว่าจากตอนแรกนะครับกับตอนนี้เนี่ยสีสันมันเปลี่ยนไปแล้วนะครับ นี่จากเขียวๆนะตอนนี้เริ่มเน้นดำๆส้มๆนะนี่เอาสีให้เข้ากับปีกหน่อย นี่ ปรับกันเข้าไปครับการเข้ามาปรับในสไตล์ครับสามารถที่จะปรับได้ตลอดเวลานะครับที่สำคัญปรับได้แบบฟรีๆด้วยครับไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องเสียอะไรเลยครับ แค่เพียงเรา เคยใช้ไอเทมนั้นไปแล้วครับเคยสวมใส่ไปแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกกลับไปสวมใส่มันได้อีกนะครับ นี่เป็นหัวส่วนหัวครับ มีเยอะครับมีเยอะจริงๆครับสำหรับ DC Universe Online ครับ แล้วที่สำคัญมีทุกส่วนด้วยครับบอกแล้วตั้งแต่หัวจรดเท้าครับ เก็บมากันได้เต็มที่เปลี่ยนกันได้เต็มที่ครับ นี่ ปรับอย่างที่เห็นนะครับ หรือว่าถ้าใครนะครับที่ปรับเปลี่ยนแล้วชอบชุดนี้แล้วครับเวลาเก็บชุดใหม่มาได้ไม่อยากให้มันเปลี่ยนไปแล้วขี้เกียจเข้ามาปรับเปลี่ยนในนี้ครับ เราก็สามารถที่จะกดปุ่มกุญแจนะครับสังเกตกุญแจด้านบนนะครับที่เป็นรูปล็อกนะครับ ถ้าเรากดล็อกเอาไว้ มันก็จะเป็นชุดนั้นไปตลอดเป็นชิ้นส่วนนั้นๆไปตลอดนะครับ ถึงเราเก็บของใหม่มาได้เวลาเราเปลี่ยนมันก็จะไม่โชว์นะครับมันก็จะเป็น อันที่เราใส่ล็อกเอาไว้นะครับ นั่นเองนะครับ นี่ปรับสีกันมันเลยวันนี้ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็กดบันทึกนะครับ อย่าลืมกดบันทึกด้วย ไม่งั้นต้องเข้ามานั่งปรับเปลี่ยนใหม่ หรือถ้าใครล็อกเอาไว้ไม่อยากเปลี่ยนหลายรอบก็อย่าลืมครับไปกดตรงรูปกุญแจนะ ด้านบนเมื่อกี้สีขาวล็อกเอาไว้ นี่แล้วก็บันทึกครับ เรียบร้อยครับ สำหรับในเรื่องของสไตล์ครับ เอาเป็นว่าถ้าใครที่ชอบการตกแต่งตัวละครปรับเปลี่ยนชุด นั้นเปลี่ยนชุดที่เคยใส่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เปลี่ยนสีต่างๆนานาครับ ก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนในสไตล์ได้ครับ โอเค เอาละครับสำหรับวันนี้เรื่องราวของ DC Universe ของเราก็ ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวตอนต่อไปมาพบกับเรื่องอะไรอีกก็ อย่าลืมติดตามกันได้นะ รับรองมี ระบบแล้วก็เรื่องอื่นๆที่น่าสนใจอีกเยอะเลยครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ